ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับมารอบเย็นครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ครับ รายการแรกกับวันนี้ครับผมมานำเสนอ PFC เลยครับเป็นสมเด็จนะครับ เป็น รายการที่1ครับ ดูนะครับ นี่คือสมเด็จ น่าจะเป็นเกจิท่านใดสร้าง FC พอรู้จักก็ปิดได้เลยครับพี่ รายการนี้เป็นรายการแรกผมขอที่300 บาทครับ เป็นรายการที่1นะครับ นี่ครับเป็น สมเด็จเนื้อจัดเก่าๆครับดูครับ มีเกจิสร้างแน่นอนครับ แต่อาจจะไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังนะครับ แบบนี้น่าจะเป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็จัดสร้างแบบนี้ครับ รายการนี้300 บาทเป็นรายการที่1นะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ครับ ก็มาเป็น เหรียญแปลกๆครับ เหรียญนี้ผมดูว่าแปลกดีนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกอะไรเนี่ย ของโลกนะครับดูนะครับ รุ่นแรกของโลกเลยเหรอ เป็นหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะ วัดธรรมกายหรือเปล่าครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่เป็นของดีของเก่าครับก็อายุอานามเนี่ยมี20 ปีเทิร์นขึ้นไปครับ ดูนะครับ42นะครับก็ ตก20 กว่าปีครับ เป็น รายการที่2นะครับ200 บาทครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่3ครับมาเป็นนางพญาครับพี่ดูนะครับนี่คือนางพญาเนื้อจัดเก่าเลยครับ เนื้อมันมากนะครับก็ รายการนี้ถือว่าเป็น ของดีของเก่าครับเมืองพิษณุโลกสองแควครับดูครับ มวลสารมาเพียบครับ นี่ครับก็แม่พิมพ์เป๊ะเลยครับดูครับ สวยสดงดงามครับรายการนี้ FC ท่านใดชอบนำไปเก็บได้นะครับก็เข้าชุดเบญจภาคีไว้ก่อนครับพี่ ของดีแน่นอนครับ ดูเม็ดกรดเม็ดทรายครับยังมีให้เห็นนะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่ ดูนะพิมพ์สวยมากนะครับ เป็นรายการที่3ครับต่อไปเป็นรายการที่4นะมาเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ ดูหลวงพ่อเงินพิมพ์แปลกๆบ้างนะครับ รับชม ไปเรื่อยๆนะครับช่องผมมีดีให้ดูเรื่อยๆครับดูครับ พิมพ์นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ถือว่าเป็น พิมพ์นิยมเลยครับรายการนี้น่าจะเป็นพิมพ์นิยม A หรือเปล่าดูเหมือนจะเป็น A นะครับ รายการนี้ นะครับดูครับ ผมขอที่400 บาทครับพี่ รายการนี้ชอบส่วนตัวนะครับก็400 บาทครับ แต่มีตำหนิตรงนี้นะครับจริงๆจะอัพราคาก็ได้นะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับมีตำหนิเล็กน้อยครับพี่พระเนี่ยหล่อโบราณหล่อแบบนี้ครับพี่ พระหล่อโบราณเนี่ยเราจะคาดหวังให้สวยแบบให้กิ๊บไปเลยเนี่ยไม่ได้นะพี่เพราะว่าเนื่องจากเป็นการหล่อโบราณนะครับ นี่ครับก็เป็นรายการที่4นะครับต่อไปเป็นรายการที่5ครับมาเป็นพระปิดตาครับเนื้อมันมากครับพี่ดูนะครับ นี่ครับดูพระปิดตาครับ โอ้โหเนื้อจัดมาเลยครับ ดูครับแม่ จัดมาเลยครับรายการนี้ครับ ผมขอที่400 บาทครับพี่ ราคานี้เบามากครับเป็น ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนาะใช่ไหมหรืออาจจะเป็นหลวงพ่อกิ่นนะครับก็ ลูกศิษย์ลูกหาครับรายการนี้ราคานี้เบามากครับพี่ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็น รายการที่5นะครับต่อไปเป็นรายการที่6นะเป็นสมเด็จครับองค์นี้เนื้อจัดมากครับดูครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์วัดระฆังครับ เป็น รายการที่6นะครับก็ สวยสดงดงามครับมวลสารเพียบครับพี่ พระแบบนี้ก็พี่เจอเก็บไว้ก่อนเลยครับ พิมพ์เป๊ะเลยนะครับพิมพ์เนี่ยถูกพิมพ์แน่นอนครับพระครับ ขนาดองค์น่ารักด้วยแล้วมวลสารเพียบเลยครับ500 บาทราคานี้เบามากครับเป็นรายการที่6ครับต่อไปเป็นรายการที่7นะครับมาแล้วครับดูครับ รายการที่7เป็น ดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีครับหน้าตามาแปลกๆครับดูครับ เป็นพิมพ์นิยมมือรองนะครับก็เนื้อจัดมากครับ พระแบบนี้เนื้อเก่าอยู่แล้วครับก็ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ เบามากๆเลยนะครับ ดูเนื้อหาสาระครับพี่แบบนี้ใครยังไม่มีเก็บก่อนครับพี่ ถือว่าเป็นพิมพ์แปลกเลยครับรายการต่อไปครับเป็น พี่ดูเหรียญบ้างครับ เหรียญหลวงพ่อคูณครับแม่ เหลี่ยมสวยสดงดงามครับดู มาแล้วนะครับดูนะครับหลวงพ่อคูณมาแล้วครับเบ้าตาเป๊ะเลยครับพี่ ดูครับพระสภาพใช้ครับแล้วก็รอยเจ้าของคงจะเอาไปเลี่ยมครับ เลี่ยมสวยมากนะครับดูนะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อคูณปี17นะครับก็ สวยสดงดงามครับพี่ รายการนี้ผมขอที่500 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพระอยู่ในกรอบเนี่ยผมไม่ค่อยดึงราคานะเพราะว่าดูยากครับพี่ แต่ถ้าไม่ใช่ของฝากเนี่ยผมราคานี้อยู่แล้วครับ นี่ครับ500 บาทครับเป็น รายการที่8ครับต่อไปเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่9มาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ ใครเจอปิดได้ปิดก่อนครับพี่รายการนี้200 บาทครับเป็นพระยอดนิยมครับหลายพิธีนะครับออกที่บางคลานด้วยแล้วก็ ไปปลุกเสกหลายพิธีเลยครับรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับรายการนี้200 บาทครับ เสิร์ชดูในข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เป็นยอดนิยมเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วครับดูครับ รายการต่อไปเป็นซุ้มกอเนื้อจัดเก่าครับพี่ดูครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่พระเนื้อจัดมากนะครับดูครับ จัดเหลือเกินครับดูครับดิน ละเอียดมากแล้วก็มีความเก่ามากครับลาขึ้นเพียบทั้งองค์ครับ แล้วมวลสารเนี่ยมีเลยครับแร่ดอกมะขามเปียกเพียบครับ คราบกุแน่นอนครับ รายการต่อไปครับเป็น รายการที่11นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่10นะครับ11มาเป็น พระครูทวีวัดโรงช้างครับภาพรูปภาพนี้นะครับ FC ท่านใดเคยซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยนะครับก็ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคนขายลอตเตอรี่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะชอบเอาพระรูปนี้ลงมานี่คือพระครูทวีวัดโรงช้างครับเป็น เขาเรียกว่าภาพถ่ายรุ่น2เนาะ ดูนะครับถ้ารุ่นแรกๆเนี่ยจะหน้าใหญ่เลยครับอันนี้ได้เป็นรุ่น2ครับก็ปี1กว่าครับรายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่ พวกขายลอตเตอรี่ชอบนะครับผมไปทีไรเจอทุกทีครับแม่ ต่างจังหวัดก็ยังใช้แบบนี้ครับพระครูทวีวัดโรงช้างครับเป็นรายการที่11นะครับต่อไปเป็น รายการที่12ครับพี่ดูครับนี่คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับสภาพผิวหิ้งเดิมครับผมไม่ได้ปัดล้างเลยครับก็ปล่อยแกเดิมๆครับพระมาสวยอยู่แล้วก็ ปล่อยสวยเดิมเลยครับรายการนี้ขอที่700 บาทครับพี่ คลาสสิกมากนะครับดูครับ บัวคว่ำบัวหงายเด้งๆเลยครับแล้วก็หน้าผากย่นครับ ร่องริ้วจีวรคมชัดเจนครับมีร่องรอยการหล่อโบราณเนื้อในเกล็ดกระดี่ขึ้นทั้งองค์นะครับดูนะครับ พระต้องแบบนี้ครับพี่แม่ ยังไงก็ช่างขอให้มีเกล็ดกระดี่ไว้ก่อนครับยังไงก็เก่าครับพี่ เก๊แท้เราว่ากันอีกเรื่องนะครับเก๊แท้นี่ผมบอกเลยว่าไม่มีใครตัดสินได้แน่นอนครับ พระแบบนี้บางคนดูบอก โอ้พระดูไม่ค่อยดีเลยนะอะไรเงี้ยแต่บางคนดูพระองค์นี้ดี <laughs> ดูไม่เหมือนกันพี่ครับ ไม่เหมือนกันนะแต่ส่วนตัวผมดูว่าโอเคอยู่นะพระแบบนี้ก็ใช้ได้ไม่เคยเห็นครับเพิ่งเห็นนะใน300กว่า EP เพิ่งเคยเห็นครับแบบนี้ครับ ผมเจอเรื่อยนะครับหลวงปู่ทวดครับอันนี้ผิวย่นๆดีครับ เป็นรายการที่12ครับต่อไปเป็นรายการที่13ครับมี FC เรียกร้องมาครับพี่ดูนะครับแม่ บอกหมดหรือยังครับยังมีอยู่ครับพอมีครับ ก็สภาพนี้ไม่ได้ล้างไม่ได้แต่งอะไรครับปล่อยเดิมๆครับ400 บาทครับพี่เป็นกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับจังหวัดพิษณุโลกครับของดีของเก่าครับผม ผมนี่พอหายป่วยดีๆนี่เดี๋ยวพูดคล่องครับเดี๋ยวไหลลื่นครับ พูดดีก็ได้ดีนะแม่ถ้าพูดไปผิดพลาดอะไรไปเนี่ยผมขออภัยนะ <laughs> พูดไม่ดีเดี๋ยวได้ <laughs> อย่างอื่นนะครับแม่ คนรักมีคนชอบมีคนไม่ชอบมีเนาะพี่เนาะ ผมและคนตรงครับพี่ใครชอบคนตรงก็เนี่ยคุยกับผมได้เลยโทรมาคุยกันได้ครับเป็นรายการที่13ครับ คนเราเนี่ย10 นิ้วยังไม่เท่ากันพี่แล้วจะให้คนคนเดียว มาชอบเราคนเดียวเนี่ยคนทุกคนมาชอบเราคนเดียวเป็นไปไม่ได้ครับพี่ แล้วผมทำงานด้านนี้ก็ คือผมว่าน่า จะต้องไลฟ์แบบนี้ไปตลอดครับตอนนี้ผมอายุก็30กว่าแล้วพี่เนาะอายุ60ก็ยังเห็นผมไลฟ์อยู่นะครับเพราะว่าผมจะไลฟ์ตลอดครับ เอาแบบนี้เลยครับ รายการนี้สวยมากครับพี่สมเด็จครับผมชอบครับพี่พระเนี่ยผมชอบจริงๆนะ รายการนี้พิมพ์เป๊ะเลยครับพี่และสวยซะด้วยนะครับ รายการนี้ขอที่500 บาทครับ FC ท่านไหนชอบพี่ปิดได้เลยครับของดีของเก่าครับพี่ เนื้อจัดมากครับดูครับ รายการต่อไปครับ เดี๋ยวผมมีหนักหน่วงมากกว่านี้เรื่อยๆครับค่อยๆไล่ไปนะครับคือว่าผมกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ครับก็ เดี๋ยวใกล้แล้วครับพี่ นี่ครับ ที่อะไรบางอย่างนี่ไม่ใช่อะไรครับ รอให้คุณตานะครับก็ เอาพระมาให้ผมเยอะๆครับมาไลฟ์ครับ อยากได้เป็นพระที่แบบคุณตาเก็บจริงๆบ้างเนาะเพราะว่าผมก็ชอบครับ ก็เป็นพระคุณตาเก็บทีไรเนี่ยปิดทุกรายการเลยครับ รายการนี้หลวงพ่อคูณครับพี่200 บาทครับ เป็น รุ่นน่าจะกาญจนาเนาะพี่เนาะปี39เนาะ ปริสุทธโธครับเป็นรายการที่15ครับต่อไปเป็นรายการที่16ครับรุ่นนี้มี FC เก็บแล้วนะผมบอกก่อนนะครับว่า มี FC ผมเก็บหลายท่านแล้วก็ไม่ทันหลายท่านด้วยนะครับ มี FC เรียกร้องมาครับพี่มาให้ทันนะครับ ผมพูดอะไรออกไปเนี่ยเรื่องจริงครับแล้วก็ แบบนี้นะพี่ ตามเซียนอะไรเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีการจัดสร้างแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นนักเดินเครื่องนะพี่ผมไปเจอ ในป่าเนาะที่ถ้ำชาละวันผมไปเจอเหรียญนี้ในหมู่บ้านร5ครับพี่ ถ้าไม่มีแล้วจะมาได้ยังไงผมยังงงนะเพื่อนผมนี่เกาหัวยิกเลยนะครับ ก็เซิร์ชหาข้อมูลกันครับ แบบนี้เคยเจอนะครับในหมู่บ้านร5เก่าๆครับ นี่ครับ รายการนี้300 บาทครับพี่สวยมากครับ พระศึกแต่ยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่มีจะมาได้ไงครับต้องมีครับถ้าไม่มีงั้นเขาก็คงไม่สร้างมาครับ แต่ว่าค่านิยมเนี่ยขึ้นอยู่กับเซียนนะว่าเซียนเล่นบล็อกนี้ไหมเล่นพิมพ์นี้ไหมครับ2482แบบนี้เขาเล่นไหมครับดูนะครับบล็อกนี้เล่นไหมพี่ดูให้ดีนะครับพระมีหลายบล็อกครับพี่ดูยากครับแม่ ผมนี่ผ่านครูบาศรีวิชัยเนี่ยตั้งหลายเหรียญแล้วนะครับ ก็ ยังไม่เห็นซ้ำกันสักเหรียญครับไม่เหมือนกันสักเหรียญเลยครับแล้วก็ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนครับดูครับองค์นี้คมมากครับที่ชอบไม่ใช่อะไรนะพี่ชอบเม็ดตาครับคมเหลือเกินครับ เม็ดตามาเป็น แม่มีจุดๆลงไปครับเป็นตาคนจริงๆเลยนะพี่แล้วก็ ดูตัวหนังสือครับคมชัดลึกครับ ริ้วเส้นสายลายศิลป์ครับริ้วจีวรรูปประคำอะไรเอ่ย ตัวเลขครับ2482เนื้อเก่าๆครับพี่ตัวยันไม่ขาดนะครับแบบนี้ก็คลาสสิกครับ FC ท่านไหนชอบพี่ปิดได้เลยครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่ครูบาศรีวิชัยนะครับ รายการต่อไปครับเป็นของดีของขุดครับของเพื่อนผมฝากมานะครับ ก็ฝากมาไลฟ์ครับพี่ก็เขาขุดได้กันมาเนาะ รายการนี้น่าจะเป็นยุคทวารวดีเลยนะครับ ขุดได้มาก็เอามาให้ผมไลฟ์ให้ครับก็ผมทำการไลฟ์ให้เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยไม่มีที่ขายนะครับขุดของได้แต่ไม่มีที่ขายครับก็เรื่อยๆมาเรียงๆเดี๋ยวมาให้ผมครับ นี่ครับ เดี๋ยวดาบมั่งเดี๋ยวเหรียญมั่งเดี๋ยว พวกของเก่าครับแหวนมั่งอะไรมั่งครับมาเรื่อยครับแหวนทองมั่งก็มีนะครับ แหวนทองนี่ผม ไม่ได้ไลฟ์ครับก็เอาไปขายร้านทองเลยครับก็เพื่อนรีบใช้ตังค์เนาะ ก็ขายร้านทองครับ ทองสมัยก่อนเนี่ยเป็นทอง 75% นะพี่ไม่ใช่ทองแบบเปอร์เซ็นต์ดีอย่างสมัยนี้นะ สมัยก่อนนะ ถ้าเทียบสมัยนี้ก็คือ 18K ครับพี่ คือ 75% องค์นี้สวยมากครับเป็นเนื้อสำริดครับเก่าๆครับพี่ คลาสสิกครับพี่นำไปโชว์ได้เลยครับรายการนี้เพื่อนฝากมาที่900 บาทครับ FC ท่านไหนชอบปิดได้เลยครับพี่เบามากครับยุคทวารวดีนะครับเก่ามากครับพี่ ดูครับเป็นน่าจะเป็นพระนารายณ์เนาะแบบนี้เนาะ เก่าครับเนี่ยสี่กรครับดูครับ ศิลปะแบบยุคทวาครับแบบ ยุคขอมเรื่องอำนาจครับดูครับแม่ยุคนี้เลยครับที่ผมไปเจอดีๆก็เจออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มียุคทวาเนี่ยอันนั้นเป็นยุคสุโขทัย ผมเคยให้คุณพ่อผมไปนะแล้วก็คุณพ่อผมก็เอาไปตั้งครับปรากฏว่าตั้งอย่างเงี้ยนะพี่ พอเช้ามาหันไปอยู่อย่างงี้ <laughs> โอ้โห พ่อผมขนลุกวาบเลยนะแม่ อันนี้เรื่องจริงนะครับ พ่อผมเป็น พ่อบุญธรรมเนาะพี่เนาะก็บวชอยู่นะครับ เป็นเจ้าวาดวัดนะครับของเก่าเพียบครับที่ผมเคยพาไปชมนะครับรายการนี้ผม900นะครับอ่ะหนูเป็นรายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19นะครับ19เป็นพระปิดตาครับ นี่คือพระปิดตาเนื้อย่นๆครับพี่มันๆย่นๆมาเป็นเม็ดกระบอกเลยนะครับ โอ้โหเก่าครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับพี่ ปิดตาหลังแบบครับหลวงพ่ออะไรเอ่ย น่าจะเป็นรุ่น2นะพี่เพราะว่าผมดูแล้วไม่เบาเท่าไหร่ครับก็พอมีน้ำหนักนิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าหนักเลยนะครับ ก็ อาจจะลอยน้ำก็ได้หรืออาจจะไม่ลอยก็ได้นะแบบนี้ครับ400 บาทครับรายการต่อไปเป็นสมเด็จครับพี่ดูครับ องค์นี้ก็เนื้อจัดนะครับดูครับ นี่คือสมเด็จแป้งเต็มองค์ครับ คลาสสิกพิมพ์เป๊ะอยู่แล้วครับพี่ดูแม่พิมพ์นะครับ พระแบบนี้ก็เรียกว่าพระถูกพิมพ์ครับ รายการนี้500 บาทครับพี่ เป็นรายการที่500 บาท20ครับต่อไปเป็นรายการที่21นะครับ21มาเป็น โอ้โหพี่ดูครับเนื้อจัดเก่าเลยครับ มาเป็นพระหล่อโบราณนะครับพี่ดูนะครับนี่คือ เอามีโค้ดด้วยครับรายการนี้เชียงใหม่ครับ ผมนึกว่าวัดสุทัศน์นะครับดูครับ นเรศวรเมืองอะไรเนี่ย เมืองงายเหรอ เอาแล้วนะครับ นเรศวรเมืองงายนะครับดูครับเป็นกิ่งนเรศวรหรือเปล่าครับดูให้ดีนะครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับพี่ ปิดได้ปิดเลยนะครับเป็นรายการที่21ครับต่อไป22ครับดูสมเด็จพิมพ์สันแซมครับ เนื้อจัดๆเก่าๆแต่แตกครับพี่แม่ มีร่องรอยการแตกตรงนี้ครับผมเห็นเลยนะครับก็ ชอบเนื้อเลยครับแต่ว่าเห็นปุ๊บแตกเลยครับแม่ รายการนี้200 บาทครับพี่ ก็ ตะกรุดหลวงพ่อเงินคุณตาผมจะพยายามขอมามี FC บอกว่าอยากเห็นจังเลยนะครับแม่ อยากเห็นจังเลยครับ พี่ดูครับชุดนี้เป็นบอกเลยว่าของดีของเก่าครับพี่ดูครับ เป็นชั้นหมาก หลวงพ่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้ครับคุณตาบอกมานะว่าเป็นสายกรุงเทพนะครับก็ ของดีครับ แม่ผมจำไม่ได้หลวงปู่ภูหรือเปล่าแต่ว่ามี พี่ดูว่ามีสมเด็จหักอยู่ครับ นี่ครับนี่คือร่องรอยสมเด็จหักนะครับ พี่ดูเขาเก็บพระแบบนี้อย่างนี้ก็เก็บนะครับดูครับแม่ไม่ใช่เฉพาะว่าสมเด็จใหม่ๆครับก็หักมีเศษแค่นี้เขายังเก็บเลยครับดูครับ ผมให้ดูครับมีอันนี้เป็นเทียนนะพี่เนาะ เทียนชนวนอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งครับเป็นของดีของเก่าครับพี่ ดูคนแตะก่อนเก่าเขาเก็บครับ ไม่ธรรมดาครับพี่ มวลดอกไม้ต่างๆแล้วมีตะกรุดเก่าด้วยครับมีจานด้วยครับ แบบนี้ FC ท่านใดดูข้อมูลพอรู้บ้าง พี่ปิดได้เลยครับพี่ของดีแน่นอนครับของวิเศษเลยพี่ดูครับนี่คือชานหมากนะครับ แม่ ไม่ใช่ของหลวงปู่ศรีถ้ำเขาบุญนาคนะพี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็ใช้ได้ครับพี่ โอ้โห หลวงปู่ศุขหรือเปล่า ดูให้ดีนะครับของดีของเก่า ชุดนี้ผมขอที่700 บาทนะพี่ใครชอบปิดได้เลยครับ บอกเลยว่าของดีแน่นอนพร้อมผ้ายันไปเลยครับน่าจะเป็นผ้าเก่าๆเนาะผ้ายันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามีของแน่นอนในนี้ครับ คือเดิมๆครับคราบ พี่ดูผ้าก่อนผ้าแบบนี้สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับนี่คือผ้าไนลอนเก่าๆโบราณครับ2-4 กว่าแน่นอนครับแบบนี้ครับ รายการนี้700 บาทครับ รายการต่อไปเป็น รายการที่24ครับ24เป็นหลวงปู่เขียนพี่องค์นี้อ้วนน่ารักเลยครับ หลวงปู่เขียนวัด สำนักขุนเนนครับดูครับ นี่คือลิงใหญ่นะครับมีลิงเล็กลิงใหญ่อีกนะครับ เดิมๆเลยครับพี่2499หรือเปล่ารายการนี้นะของดีของเก่าครับก็400 บาทครับ FC ท่านใดชอบความเก่าพี่ผิดเลยครับนี่คือหลวงปู่เขียนหน้าลิงนะครับหายากครับพี่ บอกเลยว่าหายากจริงๆครับหน้าลิงครับ มีเฉพาะจังหวัดพิจิตรครับจังหวัดอื่นไม่ต้องพูดถึงครับ ยากครับไม่ค่อยเจอครับ นอกจากจังหวัดใกล้เคียงอย่างเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยก็พอมีบ้างนะครับก็ ลักษณะเนื้อแบบนี้ครับพี่24 กว่านะครับ เป็นรายการที่24ครับต่อไปเป็น25นะครับ25มาเป็นพระทางเหนือมี FC บอกว่านำมาหลายๆองค์หน่อยนะครับก็ วันนี้ผมค้นได้มา2องค์ครับ400 บาทครับพี่พระทางเหนือครับเขาเรียกว่าพระคงลำพูนนะพี่เนาะ นี่ครับ เป็น รายการที่25ครับ400 บาทต่อไป26ครับดูครับมา2องค์คู่เลยครับติดเลยครับ นี่ครับเป็นพระทางเหนือก็เก่าครับใกล้หมดแล้วองค์ขาวแทบไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ครับก็ ต้องค้นหากันอย่างหนักเลยครับผมก็ FC ถามมาก็นำมาไลฟ์ครับพี่400ครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ยเนาะ26ต่อไป27นะพี่ พี่ดู27ครับนี่คือ ของดีของเก่าครับ นี่คือสร้อยนะครับพี่ดูให้ดีนะครับ เส้นนี้คือ สร้อยยุคทวารวดีนะครับ ก็ออกสีฟ้าแบบนี้ หายากครับพี่บอกเลยครับของดีหายากครับ นี่ครับ บอกเลยว่าไม่ต้องหาแทบไม่มีครับพี่ ก็เมื่อเช้ามี FC ผมปิดไปนะครับก็ จุดนั้นเปิด 2,000 นะครับก็ เส้นนั้นยาวกว่านี้นะครับก็คือแน่นกว่านี้ อาจจะมากกว่าข้างละ5หรือ6 เมตรนะครับก็จะ ดูยาวกว่านี้นิดนึงนะครับแต่นี่ก็คล้องคอได้เลยนะพี่ คล้องคอนี่ถึงสะดือเลยครับนี่ก็ยาวแล้วนะพี่ ดูนะครับผมให้ดูความยาวนะ ดูนะครับ นี่ครับยาวแบบนี้เลยครับพี่ แต่คล้องคอผู้หญิงเนี่ยผมบอกเลยว่าถึงสะดือแน่นอนครับ เก่าครับพี่แบบนี้คือลูกเม็ดใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ลูกลมนะพี่รายการนี้ผม คลาสสิกแบบนี้นะพี่เนาะ 1,500 บาทครับ ดูนะครับ นี่ครับก็เป็นของดีของเก่าของคุณตาครับว่าเก็บมานี่ไม่รู้กี่ปีแล้วครับก็ นำมาแบ่งพี่ FC ครับ 1,500 บาทครับรายการต่อไปเป็นรายการที่ 28 นะครับ